บ่เที่ยวหลายหน้ามา
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้
สวัสดีครับพี่น้อง
ทักทายวันอาทิตย์นะครับวันนี้โอ้โหแทบไม่ได้นอนนะพี่น้องเอ้ย อาจารย์ทุนสวัสดีครับอาจารย์ทุน
สวัสดีครับ
วันนี้เอามากี่ต่อ
เอามาฝึกครับมีแต่นกฝึกครับไม่มีนกต่อครับเออ
กี่ต่อกี่ต่อ
โอ้เลี่ยมตาจังสองต่อครับมีแต่นกฝึกนะครับไม่มี
สองต่อ ตัวไหนมาตัวไหนมานี่ตัวไหนบ้าง
โอ้บักแปดแสนครับบักบักหนึ่งมันมีซื้อครับนกเด็กไหม
แปดแสน
เออ
โอ้สองต่อไม่สาวเดียว
สู้สาวเดียวกับพ่อ จะสาวเดียวกับเจ็บบ้าเลย บ้าที่สี่เหรอ
อาจารย์วิทย์ตัวไหนมาอาจารย์วิทย์
ของผมมันเราเพชรคอนกับฟูกิมา
เพชรนคร กับฟูจิโอ
เพชรนครฟูจิ
้ฟูจิอีกแล้วบ่อยู่ใกล้ดอก <laughs> อาจารย์แมวตัวไหนมาอาจารย์แมวมา
ผมเอาไอ้ คุณแผนมาครับ
ขุนแผน ผมเอาเพชรสยามครับพี่น้องตัดเชือกแล้วก้อนเข่าผสมเอาจักหน่อยกัน
เอาคุณสร้างไว้ ลูกคุณสร้างไว้คู่กัน
เพราะว่า
สร้างโอ้มันยังบ่ได้นั่นดอกปีหน้าปีหน้า
เอามาซ่อม มันขึ้นวะมันคันดีวะ
โอ้ยบ่เว้า
มันมีมีอันมีมีเอาซื้อขึ้นสร้างกันไปนะ
คันที่เรา
เฮ้ยมีแหม่ คุณสร้างมาจากเมืองกาญดิ
เห็นไหม
มาจากชโยกดิ
นี่เด้เปลี่ยนกับตัวนี้เด้
โอ้ที่เปลี่ยนนั่นน่ะ
แปดแสนนี่เด้
เปลี่ยนกับบักออมสิน
อ๋อ
แปดแสน
เออแปดแสนเก้าแสนหั่นละ
โอ้มันก็ความคิดนี่
เออตะกี้ตะกี้ซื้อออมสิน
เออ
โอ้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 บัดนี้ ผมหอดมึงพ้นเลย ไม่ จานทุนมาส่งของครับ มาเจอไว้พี่น้องกันเลย
อาจจะที่เว้นพอดี ปัดเลย
เอ้ายังไงรอชมพี่น้อง มันมีแก้วดิมีแก้วมีสามใบหนึ่งแก้วบ่ได้
ออกมาดูนะ
ซีเว่นมันหันบ่จอด
ไม้ไม้ไม้อย่างนี้ หน้าขาวล้วน
เสียตัวสั้นเสีย
หน้าขาว
ๆร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
มีบ้านอยู่สองหลังนี่แหละ ก็เลี้ยวลงมาเขาว่าบ่มีบ้านคนตัวหรอวะ เห็นแต่ทางก็สิบ่มีห่างๆนะเฮ้ย อหย่างน่ะข้างกันน่ะเขาใหญ่ตัวน่ะ
เซล เซล
บ่ อ่าโยนเลี้ยวไปโยนเลี้ยวโชว์อย่างไรเด้อ
ไม่หยังวะโอเค นี่ไปกันย้อนอยู่
เปี้ยกับบักขี้ดื้อ
ฮะ
เปี้ยกับบักขี้ดื้อ ไอ้รถบ่เบาคืออะไร
เอาบักมึนนะ
เออ มาอะไรก็มาเปลี่ยนให้น้อง มึงอยากได้อะไรเอาเบิดแล้วเถอะ
ปลาโจกเข้ามานี่แล้วบ่สู้เว้ย
เออมันตื่นเสด็จก่อนมันเสด็จอยู่
มันยังล้มอยู่
ยังนอนเสืออยู่
ออกก็กออยู่
จานต้อมแล้วหยุดหมดไปเลยให้แล้วออกจากงาน
กะกะ
กะ
กะกะมา
ละหา ทำไมเบิ่งสิแล้วเป็นไง
ฮะ
หายหมองแห้งที่เราไปเบิ่งค่อยหูเจ้า มันก็มีนก
กูเคยมากันเลยกันละมั้งนี่ เฮาอะแต่ปืนเขามาดูอยู่
ก็นอนเผาคุกเลย
โอ้ไงหน่อยมันก็ร้อยเลยเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
ฮึบฮึบเอาละ เอาหนึ่งล้านเล็กจัดการมัน
ตัวเก่านั่นละ ตัวเก่านั่นละ
โอ้ขันอยู่นี่
เออบักทีมาไปจับเคเบิลละ
บ่
คัก
คนละตัว
ตัวเดียวกันละ
บ่ตัวขันอยู่นี่
เห็นบ่
ตัวตัวที่เพิ่นไปทางเที่ยวของ
มันทรงเดียวกันเจ้
พุ่นตัวตัวออกเก็บเบิ่นพุ่นอ่ะจับไปถุงพุ่นอ่ะ
เรียบร้อยมึงเรียบร้อยไม่ต้องขันหรอกไม่ต้องดิ้น
เห็นแล้วบ่
อ่ามันลงกำลังสิลง
ลงแทนเอาลงแทนละ
โอ
การนี่ลงแทนละอู้
้
แม่ม
เดี๋ยวมันเรียกกันหมู่แท้
นกพิราบอ่ะ จังวะ
จริงก็จริง
เรียนเรียน
ตื่นรถ
ที่ลาบบ่นี่
บ่เป็นไร
ตื่นรถ จงทางให้เขาออกมาได้แล้วล่ะ
ต่อ
ทางรถ
โรงงานซุมื้อเนาะนกตัวนี้ นกไปเฮ็ดงานนกเฮ็ดงานเนาะ
นกเขากะ
ครับนกเขากะ
ฮึบฮึบโอ้โหบอกไงเลยบอกกดปุ่มมาเนี่ย
โอ้ยมาสร้างกันเนาะอุ้ยดำดำเลย
เจอตัวไหนไหม มันพายไปนี่ออก
มันทำไมอ่ะ
แต่ทุนมาเอาเจ้า
มีแต่นกบ่สู้เว้ย
เอาวะ
เอาวันจีมอไซค์มา
โอ้ ผมไม่เห็นงานนั้น
ป้าเจ้าใส่ลายแต่อาจารย์ทุน
จะทำโม
ใส่จนเหมือนตัวเดียวนะ
อืม
สายหวานเนาะ เหมือนแหละ อยากกินกาแฟมาแต่กินสายหวาน
รับสูตรตัว นี่กับวัดแล้วมั้ง
ดีเนาะบ่เอากาแฟอันบ่เอาผงชูรสใส่กาแฟอีก
ยังว่าไปฟอร์มมือนั่นนะเป็นกระสอบนะ บอกมาเนาะ สิบกิโลนะแต่ว่า เข้าไปใช่ละ
อยู่เว้ย
โอ๊ย
มีเป็นเลือดยังท่าน
เรียบร้อยหาขวางว่าถึงว่าได้เขากล่องยังไงคือไม้หาเห็นไหม ไอ้ที่กี่ต้องใช้แล่นที่กินเหยียบกล้องเลย
บอกผมมือบอก
บ่สงสัยแล้วล่ะ
อืม
คุณแน่เป็นสาวแล้ว
ตรงนั้นอาจจะ
เจ็บตัว
ดูตัวกับพวกกันพอ
อืมอืม กูวิ่งไหนไหมเหยียบที่มือบาดเลย
เอาตรงนั้น
เอาตัวโตแล้ว
มันสิบ่มีตัวสูงจักตัวเลยครับ
แต่มันก็ปุ๊บไปปุ๊บ คือรถจับกับบ้านบ้านเราแล้ว โอ้ ไม่ต้องไป ผมบองสิเนาะ ไปออกไปเนี่ย มันจะเอามาล็อก
แต่มาเมื่อมันสูงเลย บ่ติดบ่ล่ะ แต่ว่าแล้วสภาพมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนจะเอาอย่างมาหลาย
ต่อนกครับ
ต่อนก
เออ
ว้าวถือกันว่ะ
หนึ่งล้านเล็กแกล็อกเดี๋ยวเจอหนึ่งล้านเล็ก
ครับ ตอนนี้ก็ เข้า
เอาละซับเอา
ของอาจารย์ทุนแล้วครับผม
ซับเอา หนึ่งล้านเล็กอาจารย์เนม
เข้าหนึ่งล้านหนึ่งล้านเล็ก
ศิษย์อาจารย์เนม
ศิษย์อาจารย์เนียม เอาครับนกไม่ขันก็ได้จ้ะครับ เดินเล่นในปะเนี่ยก็เขาแล้วปะเนี่ย
ซุปเปอร์เล็ก
โอ้
ก็ยังขายเด้ออาจารย์ใจ
ของเฮาของเฮาแข่งขันก่อนหมู่
โอ้ฮอดขันนี่นะ
ตบเป็น
ขึ้นไป
ของเขาขันอยู่มันมีนกเขาอยู่นี่แต่นกอีด่างเขา
ถ้าเบ็ดอันนั้นเบ็ดโบราณไหมเบ็ดยอดล่อไหมอาจารย์
ข่อยที่แรกข่อยว่าสิขึ้นเสานี้อาจารย์ทุนบัดข่อยเอากำลังหมุนเสาอยู่
ตั้งสะตั้งสะ
อีหยังวะผู้หนึ่งสาเล้งไว้ว่านกมาจับต้นน้ำสาใช่เด้
เอาพุ่นนกเขาใหญ่บ่
อือตื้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 อ
เฮ้ ชวา
บ่ตึงบ่ค่อยจับต่ำเนาะ
บ่
เอา
อะไร
พูดอ่ะ ข้างล่าง
เอาจังไหน
ย่างนะ
จังไหนเฮ็ดเป็นบ่
ข้างล่างนะไปกระเดาน่ะ
วะ วะ
โอ้ยจับกูเตที่ใดเนาะ
บ่เห็นติจับปุ๊บปล่อยยังก็ล็อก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 
เรียบร้อย
โอ้ย
อ่อนแต่ว่า
ไข่เสียงอาจารย์ทุนหลีเปล่ามันเป็นเสาของไข่อาจารย์ทุนไปปล่อยเหรอคือไม่ไป
แล้วก็ให้มันดึงไหมเนาะ
เออ เอามาอีกสองตัว ครับมาแล้วครับพี่น้องแต้มแรกอาจารย์ทุน ตอนนี้ เจ็ดโมงไป
สี่สิบห้าสิบ
ประมาณหกโมงสี่สิบห้า มาชมมาชมมาชม มาแล้วครับ แต้มแรกอาจารย์ทูน ไปไปไปขี่รถไปชนกลางแค่กลางไฟแดงไปห่อ แต้มแรกเนาะ <laughs>
หนึ่งล้านเล็กศิษย์อาจารย์เนม
อ่าครับ
จะเรียนหัวสิแตกเด้ ตำเรียนเก็บเด้เหล็กเส้น หนึ่งล้านเล็กนะครับศิษย์อาจารย์เนมนะครับ อันดีเสียงดีโอ้ดีทั้งอย่างนี้
เบิกปากคือทรงปากหน่อยดีเลย
นกบ่ตายเนาะมันก็ดินนั่นแหละมันก็ถึกแล้ว
สนับปีกยีจิต
งามอยู่พี่น้อง สำหรับปีกงามอยู่แต่ว่าเสียงสำหรับผมกับบ่ปานใด
โอ้ยเสียงดีว่ะท่านนี้โอ้
เสียงบ่ปานใดพี่น้อง
เขาบอกว่าเขาหัวเท่าไหร่
ผมบ่ทันโดนใจผม นกงามอยู่แต่ว่าเสียงบ่ทันนั่น
ไปได้บ่ล่ะเนี่ย
ไปได้ไปได้
ทำอะไรอยู่หรอ
เอาไม้ไผ่แล้วเนี่ยอาจารย์เราไปถือไม้ไผ่แล้วกัน
ได้ไหมครับ
ได้ได้ไปถือไม้ไผ่แล้วกันจ้า เออ
อ๋อลูกไฟมหาเทศ
ได้อะไรลุง
เนี่ย
โอ้ยบักขามแปร
เนี่ย
โอ้บักขามแปร
หรือว่าไปดูรอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
อ๋อ
มาแล้วครับ
เพิ่นก็บอกประขามเทศประขามเทศอยู่เลยไปขามประขามแปรอยู่โอ้
อ่า
มันตื่นใหม่เราเลยที่
แกยังวะ
เอากับปล่อยออกที
นี่ครับ ปีกงาม แต่ว่าเสียงมัน
เออ
เห็นขันแบบมันบ่เป็นแต่เสียงบ่เป็นจะเป็นนกต่อไหม
ตัวไหน
ตัวนี้แหละ
อู้ขาดมันไกลวะเต็มเมื่อยาเลยวะ
ทำไมแล้วไปเอามือกำมัน
ก็เต็มมือเลยดิดีดีด้วยว่าเต็มตีนเนาะ
ก็
เออ
เอาจากในกำซะนะ
เออ
เอา
เอาเอา
เอา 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 โอ้พันปันไหนวะพันจัด
เอาเอาเอา
ว่ากากจังเลยเนี่ย
พันจัดจ้านเอา
โอ้ มุมนี้สวยครับ
นั่นเนาะ
แจ้งสว่างย่างกาเลย
เรียบร้อยเลย
เอา ถอน
เออพอ
ถอนถอนหางมือเลย
พูดพูดเลย โดดเหยียบเลย แล้วมีกระแต้มนึงได้ไหม
นั่นปะ
โอ้ยขาวจั๊ว
เอาจั่วเอาพี่น้องง่ายแล้วว่าไหวระดาควันแล้ว
ขาวจั๊ว
เพิ่นได้เหมือนเราเจ้าของขาจะถ่ายคลิปอยู่เลย
ขาวจั๊วขาวจั๊ว
ครับตอนนี้อาจารย์วิทย์ก็ได้หนึ่งแต้มครับวันนี้ ลูกเพชรมงคลทั้งสองนะครับพี่น้องอันนี้ก็ลูกเพชรมงคลอันนี้ก็ลูกเพชรมงคลนะครับ อันนี้เพชรนครจัดไปหนึ่งแต้ม เพชรสยามผมยัง ไม่ได้อะไรเลย อ่าครับผม อันนี้
หานาทีวัน
มาถึงหานาทีวันอาจารย์วิทย์ว่า ครับก็มีนกป่าเข้าร่วมของผมแล้วนะครับเบียบปุ๊บ อ้าวตบหลุด ครับพี่น้องก็ได้ คูดีคูหนาคูทนมากครับนกตัวนี้เข้ามาคูอย่างเดียวเลย ตบหลุดครับขังนั้นไม่รู้ไปจังหวะไงไม่รู้เหมือนกันตบหลุด ตัวนี้เข้ามาทีหลังนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับได้เลี้ยงครับนกตัวนี้ ชอบคูหนาคูทนครับ อ่ะขออนุญาตปลด ก่อนครับผม ครับก็ จะใส่หัวขาไว้นะพี่น้องนกไม่แน่ใจมันนกสองกุกหรือเปล่าทรงหัวเหมือนนกสองกุกครับก็จะใส่หัวขาไว้ก่อนจนชอบครับ นกคูดีคูทนคูหนาครับ อ่าจะใส่ number ศูนย์สองสี่นะครับ number ศูนย์สองสี่ไว้ก่อน ใส่ไว้ก่อน ได้ขึ้นกรงครับตัวนี้ชอบ ชอบนกคูหนาคูดีคูทน ไม่มีโคลมก็ตาม ถึงจะไม่มีคารมก็เลี้ยงครับผมชอบ นี่ครับอ่ะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าคารมไม่คารมนะครับเพราะว่าเข้ามา เข้ามาก็ คูอย่างเดียวเลย วันนี้มากับเพชรสยามครับก่อนเข้า ก่อนเข้ากรงผสมนะครับ เพราะว่าตัวเมียพร้อมแล้วไข่หลายรอบแล้วครับยังไม่ได้ เข้าครับอ่ะ ยังไงก็เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไม้หนึ่งตรงนี้ก่อนครับ